สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอปพลิเคชัน Gmail นะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูวิธีการเปลี่ยนชื่อบัญชี Gmail ของเรากันนะคะสำหรับการเปลี่ยนชื่อ Gmail ตรงนี้ หากว่าเรามีการเปลี่ยนชื่อ ทุกผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับ Gmail หรือที่เกี่ยวข้องกับบริษัทของ Google ไม่ว่าจะเป็น YouTube Google Chrome หรือว่า Play Store ต่างๆอะค่ะ ถ้าเราเปลี่ยนชื่อ Gmail ตรงนี้แล้ว ผลิตภัณฑ์เหล่านั้นก็จะเปลี่ยนชื่อตาม Gmail ของเราตรงนี้ด้วยนะคะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเปลี่ยนชื่อให้กับบัญชี Gmail ของเราเลยค่ะ เข้ามาที่แอป Gmail นะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าหลักของบัญชีเราใช่ไหมคะ ให้เพื่อนๆมาที่รูปโปรไฟล์ของเราตรงนี้นะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ ถ้าเรามีหลายๆบัญชีเขาก็จะเรียงมาให้เราแบบนี้นะคะ ให้บัญชีที่เราต้องการเปลี่ยนอยู่ข้างบนล่าสุดแบบนี้นะคะ อ่ะต่อมามาเลือกที่จัดการบัญชี Google นะคะ แล้วก็มาเลือกที่ข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ ตรงนี้ ในหน้าข้อมูลส่วนบุคคลให้มาที่ชื่อตรงนี้ คลิกไปเลยค่ะ มาเปลี่ยนชื่อกันเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นชื่อแล้วก็นามสกุล เราสามารถเปลี่ยนจากไทยเป็นอังกฤษ อังกฤษเป็นไทย หรือว่าไทยเป็นไทย อังกฤษเป็นอังกฤษ หรือว่าตามภาษาที่รองรับได้เลยนะคะ ต่อมานะคะ เราเปลี่ยนชื่อแล้วก็นามสกุลเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ให้เรามาเลือกที่บันทึกตรงนี้นะคะ ตอนนี้ระบบเขาเปลี่ยนชื่อให้เราแล้ว ให้เพื่อนๆย้อนกลับไปนะคะ อาจจะเห็นตรงนี้ใช่ไหมคะ เขาเปลี่ยนชื่อให้เราแล้ว เดี๋ยวมาคลิกที่เครื่องหมายกากบาทนะคะ อ่ากลับมาที่หน้าบัญชี Gmail เราเหมือนเดิม ให้มาที่รูปโปรไฟล์ จะเห็นว่าชื่อตรงนี้เราเขาเปลี่ยนแล้วใช่ไหมคะ เพื่อนๆก็นำไปใช้ดูนะคะสำหรับใครที่ต้องการเปลี่ยนชื่อให้กับบัญชี Gmail ของเราอะค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้า เกี่ยวกับมือถือแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ